นวนิยายนิยายรักเรื่อง ป่วนหัวใจคุณหมอร่านรัก บทที่ 6 หมอเต้งับริมฝีปากล่างของอีกคนอย่างแรง ครูเคสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็ไม่หลบหนี กลับยิ่งโอบกอดเขาแน่นขึ้น หมอเต้เลื่อนริมฝีปาก สัมผัสและพรมจูบไปทั่วใบหน้าของครูเค เขาจูบที่หน้าผาก จูบที่แก้ม และจูบที่ปลายจมูก จนกระทั่งมาอยู่ที่ริมฝีปากของร่างบางอีกครั้ง ครั้งนี้เขาจูบครูเคอย่างอ่อนหวานและอ่อนโยน ริมฝีปากของเขานุ่มนวลและเต็มไปด้วยความรัก ร่างบางตอบรับจูบนั้นอย่างเต็มใจ ร่างกายของคนสองคนต่างก็เรียกร้องหาอากาศหายใจ เขาจึงผละออกมาพร้อมกับดันหน้าผากแอบอิงเข้าหากัน ย้อนกลับไปเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น ในวันที่อากาศเย็นสบายแล้วท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงดาวที่ส่องประกาย หมอเต้และครูเคตัดสินใจออกไปเที่ยวพักผ่อนที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งเงียบสงบและโรแมนติก ทั้งสองคนเลือกนั่งอยู่บนม้านั่งไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ร่มเงาของใบไม้และเสียงลมพัดผ่านทำให้บรรยากาศในคืนนั้นดูอบอุ่นและเป็นกันเอง หมอเต้กุมมือของครูเคและจ้องมองเข้าไปในดวงตาของร่างบาง ดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย ครูเคครับ วันนี้ผมมีอะไรอยากบอกคุณด้วยนะ มีอะไรเหรอครับหมอ ครูเคยิ้มแล้วจับมือหมอเต้ตอบ หมอเต้ยิ้มกลับแล้วหายใจลึกๆก่อนจะพูด ตั้งแต่เราสองคนรู้จักกัน ผมคิดมาตลอดเลยนะว่า มันดีแล้วก็สนุกในทุกๆวันเลย ครูเคเนี่ยทำให้ผมหัวเราะแล้วก็ยิ้มได้ในทุกๆวันเลยนะครับ คุณคือคนที่ทำให้ผมรู้สึกถึงไออุ่น และความรู้สึกดีๆมากมาย ผมอยากจะบอกคุณจริงๆนะ ว่าผมเนี่ยรักคุณ คำพูดของหมอเต้ทำให้ครูเครู้สึกตื้นตัน หัวใจเต้นแรงและน้ำตาเริ่มคลอ ผมเองก็ชอบเวลาที่ได้อยู่กับคุณครับ ชอบมากจริงๆเหมือนกันครับหมอเต้ หมอเต้ยิ้มกว้างและก้มลงจูบครูเคอย่างอ่อนโยน หมอเต้จูบครูเค ราวกับว่าครูเคคือลมหายใจสุดท้ายที่เขานั้นโหยหามาตลอดทั้งชีวิต ริมฝีปากของพวกเขาสัมผัสกันอย่างนุ่มนวลและลึกซึ้ง หมอเต้รู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่แผ่ซ่านจากจูบนี้ เขาอุ้มครูเคขึ้นนั่งบนตัก มือข้างหนึ่งกอดเอวครูเคแน่น อีกข้างก็จับท้ายทอยครูเค ให้ขยับมุมตามริมฝีปากของเขา ครูเคครางเสียงเบาๆบนริมฝีปากของตัวเองด้วยชื่อของหมอเต้ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความรักและความโหยหา ครูเคเอง ก็ได้ตอบจูบสนองหมอเต้ด้วยความรู้สึกที่ไม่ต่างกัน ปลายลิ้นของครูเคถูกเขาดึงดูดเข้าหาราวกับมีแรงดึงดูดมหาศาล หมอเต้งับริมฝีปากล่างของอีกคนอย่างแรง ครูเคสะดุ้งเล็กน้อยแต่ก็ไม่หลบหนี กลับยิ่งโอบกอดเขาแน่นขึ้น หมอเต้เลื่อนริมฝีปากมาสัมผัสแล้วพรมจูบไปทั่วใบหน้าของครูเค จูบที่หน้าผาก จูบที่แก้ม และจูบที่ปลายจมูก จนกระทั่งมาอยู่ที่ริมฝีปากที่นุ่มนวลนี้อีกครั้ง เขาจูบครูเคด้วยความอ่อนหวาน อ่อนโยน และเต็มไปด้วยความรัก ริมฝีปากที่ดูนุ่มนวล และเต็มไปด้วยความปรารถนา ครูเคเองก็ตอบรับจูบนี้อย่างเต็มใจ ร่างกายคนสองคนต่างก็เรียกร้องหาอากาศหายใจ เขาจึงผละออกมาพร้อมกับดันหน้าผากแอบอิงเข้าหากัน ที่แห่งนี้ที่มีเพียงเขาแค่สองคนในความเงียบสงบ หมอเต้จับมือของครูเคขึ้นมาจูบเบาๆอีกครั้ง เช่นที่เคยทำเป็นประจำ ความรู้สึกที่เขามอบให้กันนั้น ไม่มีอะไรอาจอธิบายได้ด้วยคำพูดใดๆทั้งสิ้น ร่างบางมองดูหมอเต้ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนาและไออุ่น หมอเต้เช็ดน้ำตาออกจากแก้มของครูเคอย่างแผ่วเบา ครูเคยิ้มหวาน น้ำตาแห่งความสุขไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว ชายหนุ่มทั้งสองคน จูบกันอีกครั้ง สัมผัสที่เต็มไปด้วยความรักและความหมาย หมอเต้รู้สึกว่าหัวใจของเขา เต้นรัวแรงทุกครั้งที่ริมฝีปากของครูเคสัมผัสกับของเขา มันช่างรู้สึกดีจริงๆ ครูเค รู้สึกถึงความรักที่แท้จริง และไม่มีวันหมดสิ้นในจูบนี้ เมื่อพวกเขาผละจูบออกจากกัน หมอเต้และครูเคก็นั่งโอบกอดกันแน่น ใบหน้าของคนสองคนเปล่งประกายไปด้วยความรักและความสุข ความเงียบสงบของค่ำคืน ทำให้พวกเขารู้สึกถึงความเป็นส่วนตัวและความอบอุ่น ที่ไม่สามารถหาสิ่งใดมาเทียบได้ หมอเต้ยังคงลูบไล้ไปตามแผ่นหลังของครูเคอย่างเบามือ การสัมผัสนั้นทำให้ครูเค รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย เสียงลมหายใจของพวกเขากลายเป็นเสียงเดียวกันในความเงียบสงบของค่ำคืนนี้ เขามองกันและกันด้วยสายตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความอบอุ่น ครูเคนึกถึงความรู้สึกอบอุ่นและความมั่นคงในอ้อมกอดของหมอเต้ เขาหลับตาลงแล้วปล่อยให้ตัวเองดื่มด่ำกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นตรงนี้ น้ำตาที่ไหลลงมาแต่มันไม่ใช่เพราะความเสียใจเลย แต่เป็นเพราะความสุขและความรักที่เต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจของเขา หมอเต้ถอนจูบออกมาแล้วมองลึกเข้าไปในดวงตาของครูเค ผมสัญญานะ ว่าจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น คุณคือคนที่ผมอยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยนะ ครูเค ครูเคพยักหน้าแล้วยิ้มทั้งน้ำตา ผมก็สัญญาว่าจะอยู่ข้างๆคุณครับ เราจะอยู่ด้วยกันต่อไปนะ ทั้งสองคนกอดกันแน่น รู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่มอบให้กัน บรรยากาศรอบตัวเงียบสงบ มีเพียงเสียงลมที่พัดผ่าน และเสียงหายใจของทั้งสองคน ที่ประสานกันอย่างเป็นจังหวะ ในค่ำคืนนั้น ทั้งหมอเต้และครูเคใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข พวกเขาได้พูดคุยเกี่ยวกับอนาคตและความฝันที่อยากจะทำร่วมกัน ทั้งสองคนรู้สึกว่าความรักของพวกเขาได้เติบโตขึ้นอย่างมากและมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้น หมอเต้พาครูเคเดินกลับบ้านโดยจับมือกันตลอดทาง แสงไฟจากบ้านเรือนรอบๆและแสงดาวที่ส่องประกายทำให้บรรยากาศดูโรแมนติกและอบอุ่น เมื่อถึงบ้านของหมอเต้ เขาเปิดประตูแล้วพาครูเคเข้าไปในห้องนั่งเล่นที่เคยเป็นที่พักผ่อนและพูดคุยกันหลายครั้ง ครูเคนั่งลงบนโซฟา และหมอเต้ก็นั่งลงข้างๆเขา หมอเต้จับมือครูเค แล้วมองเข้าไปในดวงตาของเขา คุณเนี่ย น่ารักจริงๆเลย ผมอยากให้คุณรู้นะ ว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุดสำหรับผม ผมชอบเวลาได้อยู่กับคุณจริงๆ ครูเคยิ้มและก้มลงจูบหมอเต้อย่างอ่อนโยน แหม ปากหวานจังเลยนะครับหมอ แค่นี้ ผมก็หลงหมอจะแย่แล้ว ทั้งสองคนกอดกันอีกครั้ง รู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่เต็มเปี่ยมอยู่ในใจ บรรยากาศในห้องนั่งเล่นยังคงเงียบสงบและอบอุ่น เสียงเพลงเบาๆที่เปิดคลอทำให้ชายหนุ่มสองคนรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข ผมชอบจังเลย เวลาที่ได้อยู่กับคุณ มันอิ่มใจอย่างบอกไม่ถูก ครูเคพูดเบาๆ ขณะที่นั่งอยู่ในอ้อมกอดของหมอเต้ หมอเต้พยักหน้าและยิ้ม ผมก็เหมือนกันนั่นแหละ ชอบมากๆเลย ในคืนนั้นทั้งสองคนใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุข พวกเขารู้สึกถึงความรักและความอบอุ่นที่มอบให้กัน และมั่นใจว่าความรักของพวกเขาจะสามารถก้าวข้ามทุกอุปสรรค และทำให้พวกเขาพบเจอกับความสุขอย่างแท้จริง จบบทที่ 6 เรื่องราวตอนต่อไปจะน่ารักแค่ไหน โปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้า แล้วพบกันครับ